สวัสดีครับ <laughs> ป้าอ้อยมาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะเพิ่งจะมาถึงเนาะจ้ะเนาะหนึ่ง
นู่นนู่น
อีคิวอีคิวสวัสดี เอฟ ซี เร็ว <laughs> เป็นบ่าวเลยเนาะจ้ะเพิ่นสูงจนเทินแต่มารอบนี้เพิ่นคือจ่อยลงนี่
นี่คุยพี่คุยคุยพี่คุย
ค่อยพี่
เออ
เบิ่งบรรยากาศรอบบ้านเบิ่งไฟป้าอ้อยพิบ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 อยู่เนาะจ้ะ <laughs> มาบ้านเรานี่ให้น้องหญิงเพิ่นกวาดเฮือนถูเฮือนไว้ท่าเนาะจ้ะเนาะยังบ่ทันได้อันนั้นอยู่แม่จะลาบ่อยู่เฮือนเนาะจ้ะ <laughs> แม่ขวานคือฮอดอีคิวบ่ว่าแม่
ครับ
<laughs> เบิ่งหลังบ้านเชฟอ้วนมาหอดฟันต้นอันนั้นออกนะจ๊ะมันหกหลาย
นี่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 
ป้าอ้อยยังสิมาทางหลังบ้านอยู่มาอยู่สี่ห้ามื้อเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็ได้กลับลงสุรินทร์ต่อป้าอ้อยบ่ได้อยู่บ้านอยู่ซ่องหลายเบิ่งต้นหมากไม้หมากตอกกับบ่มีน้ำหดเนาะจ้ะเนาะบ่มีไผเบิ่งมันมันบ่ได้เป็นหมากจักเทื่อป้าอ้อยสิมาเบิ่งก๊อกน้ำอยู่เพราะว่าบ่ไหวย่านเพิ่นเปิดน้ำทิ่มไว้เนาะจ้ะเนาะน้ำโอ้ค่าน้ำยายจันแพงหลายขนุนเต็มหนึ่ง <laughs> หัวแม่มือป้าอ้อยถือประตูรถทับมาเสาเนาะจ้ะเพิ่นหัวน้ำต้นไม้บ่อยู่เฮือนเนาะจักไปไสปิดประตูทึบหมดเลยอันนี้ต้นหมากแข้งขมนะจ๊ะเนาะต้นไม้เพิ่นอย่างงามเลยป้าอ้อยว่าจะเอาต้นอันนั้นเมื่อปลูกบ่เห็นสงสัยตายแล้วต้นรวยไม่เลิกของป้าอ้อยเนาะจ๊ะเอามาปลูกไว้ตายไปแล้วมั้งบ่มีดูนะค่าไฟจะไว้แพงได้จังเด้อเบิ่งเพิ่นเปิดไฟทิ่มไว้ยายบ่มีปิดอ๋อเพิ่นเฮ็ดครัวอยู่หน้าเฮือนเนาะจ้ะเนาะโอ้มักทันมักทันอยู่ข้างเฮือนดกๆเนาะจ้ะเนาะพู้นน่ะข้างเฮือนหกคักแต่ก็ยังใครกว่าเก่าอยู่ดอก ยายลาไปใส่ยายลา อืมป้าอ้อยถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็เพิ่งมาฮอดเนาะจ้ะมาถึงป้าอ้อยก็ไปถูเฮือน อีกสามสี่รอบเนาะจ้ะน้องหญิงเพิ่นเฮ็ดไว้ให้แปลนแล้วล่ะ แต่ว่าป้าอ้อยก็ไปถูเพิ่มอีกเนาะจ้ะ หอมมะกะทันเนาะนะมะกะทันสุกเต็มต้นเนาะ โอ้ ปิดเฮือนไปใส่เนาะยาย มักทันโอ้มัก <laughs> ต้นใบแมงลัก มักทันหล่นเต็มดินนึง อืมต้นไม้ต้นตอกแห้งเหี่ยวเบิดเนาะจ้ะ บ่รดน้ำมันจักไปไสยายเพิ่นก็ได้ นี่ป้าอ้อยสิมาถางอันนี้ให้มันแปลน สิได้ถางบ่ เจ็บทั้งมือปวดทั้งหลัง นอนเนาะจ้ะบัดทีนี้มันเป็นเส้นจมไหม เส้นมันยึดกับอันนั้นอะ อือ อืม ป้าอ้อยบ่เข้าใจ ว่า ค่าน้ำยายจันคือแพง เฮือนแม่ตุ่นกับเฮือนน้องหญิงก็แค่คนละสามสิบสี่สิบบาท ของยายจันร้อยหกสิบ ป้ายังสิเดินหาย่างเบิ่งม่องน้ำมันรั่วอยู่แล้วจ้ะ เพราะว่าแต่ก่อนป้าอ้อยพากันต่อสายน้ำมาจนฮอดพี่ละ จักบ่รู้ว่าม่องใดมันรั่วหรือเปล่า มันซึมมันรั่วจังสิไหม อืมตรงนี้เปียกๆป้าอ้อยก็ โอ้ รู้แหละ ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะนี่นี่ มันซึมพากันเอาไม้อันนี้อุดไว้ซื่อๆนี่น้ำมันเปียก ถึงว่าน้ำมันไหลอยู่ตลอดเวลาเบิ่งมันเปียกกูนะ นี่คือหนึ่งจุดที่ป้าอ้อยจะต้องแก้เนาะจ้ะเนาะ เฮ้ย อืม สระแห้งแล้วมีป่าน้อยอยู่ด้วยนะ มีคันเบ็ดพร้อมสงสัยสิคันเบ็ดยายจัน อืม ข่าตะไคร้ เบิ่งห้อยย่างเพิ่น เป็นห้องลงไป โอ้ย พ่อว่าเลี้ยงปลาดุกไว้ น้ำแห้งลงไป มีปลาดุกบ่บุโอ้ยมีอยู่จ้ะใบอันกอไผ่มันอันนั้นอยู่ ฮ้อนหลาย โอ้ย มาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้ะ เราสิถ่ายให้แม่แม่จันลาให้เบิ่งก็บ่เห็นเนาะแม่จันลาบ่อยู่เนาะจ้ะเนาะเห็นแต่น้องอีคิวแล้วเนาะจ้ะ คือสิมื้อแลงพุ่นละจังสิเข้ามาเฮือน ส่วนเขาน้องหญิงกับพ่อหวันพากันไปตัดไม้ เขียว นึกว่าอีคิวตก <laughs> คลองน้ำใส่ไก่เสียงอีหยังอ่ะ เสียงมักมีบ่ เสียงมักมีหล่นบ่ลูกก็เสียงดังแห้งแท้ นึกว่าย่างตาม นึกว่าย่างตามป้าสะดอก อืม ผักสวนครัวหลังบ้านน้องหญิง ที่แคมปิ้งปีที่แล้ว นี่ปีที่แล้วพากันกินตกดีแล้วจัดนะ โอ้สาระแหน่สวยมาก โคตรเป็ดโคตรไก่เต็มอยู่
เฮ้ย พี่พี่ไหม
นี่นะจ๊ะเนาะ ป้าอ้อยก็ซื้อได้เข้าในบ้านไปซื้อเตาอันนี้นะจ๊ะที่แรกว่าจะซื้อแก๊สปิกนิก งบประมาณเบิดเนาะจ๊ะ มาบ้านเงินหมื่นเกลี้ยงตับ
นี่ควายควาย คิด
ใส่ไอ ไอ พัสดุมาหอดป้าบอกให้เขาเอาไว้นี้ไปใส่ เอาเข้าไปไว้ในเฮือนบ่
เออเออเออ
อ๋อ
สิแก้วขาย
เออพี่เกี้ยวขาย
อืม
นี่จ้ะควายพ่อใหญ่หวันได้สามโตแล้ว กำลังเป็นตาฮักเนาะจ้ะนะ
น้อย
น้อยน้อยใหญ่ไว้ไว
เฮ้ยเฮ้ย
พึ่ง ใหญ่ไว้ไวเบิ่ง
เบิ่ง
พึ่งสิออกนี่
พี่พี่ควายจังเลย
ตัวแม่เพิ่นก็สิสมอีกแล้วนี่เนาะจ้ะนี่ตัวนี้เพิ่นกำลังสิทับแล้วนะ
เออ
เพิ่นออกไปหาผู้บ่าวแล้ว อันนี้เพิ่งจะคลอดวางเดือนตุลานี่ได้จากควายน้อยนี่ ชื่อน้องตุลาอันนี้ชื่อน้องหยัง
น้อย
น้องน้อยอันนั้นน้องตุลาอันนั้นเด้
ไอ้ควาย
ไอ้ควาย
นี่ไงบ้าน
นี่นะจ๊ะป้าอ้อยมาหอดเฮือนหอดซ่านแล้วเนาะจ๊ะเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยขอลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะถ้าถ่ายไม่จะลานะจ๊ะอีคิวลาหน่อย <laughs> ไปละค่ะสวัสดีจ้า